ทำบุญเนาะ
ทำบุญกับที่วัดนี้ยังไงคะมันมาจากอะไรยังไงบ้าง
ยังไงฮะ
ก็คือเราได้รายได้ส่วนหนึ่งมาจากงาน showcase ครับผมเราก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้ทำบุญกับแฟนๆเลยเราก็เลยนำเงินส่วนนี้มาทำบุญด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้แฟนๆมาร่วมทำบุญด้วยกันครับผม
อืม อืมอืมมีแบบเงินส่วนตัวด้วยไหมคะที่แบบหยิบเข้าไป
ใช่มีเงินส่วนตัวจาก showcase ด้วยครับผมแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็นำไปซื้อของมาแจกชาวบ้านแถวนี้ด้วยครับ
อืมอืมอืม อ่าจริงอืม
เป็นไงครับความรู้สึกเมื่อกี้ตอนแจกชาวบ้านที่เขาเข้ามารอรับของบริการอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ ดีใจครับผมเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็หลายๆคนเขาขาดแคลนจริงๆ
อืม
อืม
พอเรารู้สึกว่าเราได้เอาส่วนหนึ่งมาให้เขาเรารู้สึกดีดีมากๆครับผม
อืมอืมทำไมถึงเลือกวัดนี้คะวัดกู้
ใกล้บ้าน <laughs> ใกล้บ้านแล้วก็คุณแม่ก็เหมือนคุณแม่เคยมาวัดนี้บ่อยๆครับผม
<laughs> อืมอืม
ก็รู้จักท่านเจ้าอาวาสแล้วเขาก็บอกมาว่าเหมือนตอนนี้ก็มีเรื่องทุนการศึกษาด้วย
อืม
ก็เลยจะแบ่งเงินไปทำบุญด้วยครับเรื่องการศึกษาของเด็กๆครับ
อืมอืมอืม อืมอันนี้เราจะแบบจริงจังเปิดเป็นแบบ
ของทุนอะไรอย่างเงี้ยเออ
มูลนิธิเลยไหมหลายๆคนดาราเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นไอเดียที่ดีครับผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันขอเก็บไว้ก่อน
เออ เอออืม
ยังไม่เคยคิดเหมือนกันครับผม
เออ
ก็น่าสนใจมาก
ค่ะเอาวันนี้แฟนๆมาร่วมบุญกันแบบคับคั่ง
เออ
บางคนมาจากต่างจังหวัดด้วยเออ
เรียกว่าคับคั่งเต็ม เออ
ขออนุญาตเหมือนน้องจะไม่ไหวแล้ว
น้องหอบน้องหอบแรง
เดี๋ยวขอ
เออ
มาแล้วครับผม
มา
ขอโทษครับ
วันนี้แฟนๆมาแบบจากทั่วทุกภาคเลยเออมาร่วมบุญกับเรา
เออ ใช่ มาร่วมบุญกัน
ดีใจมากๆครับผมก็มากันเยอะมากๆเลยครับแล้วก็แฟนๆก็
อืม อืม
ให้เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือแบบน่ารักมากๆเพราะว่าก็
อืม
เหมือนทางทีมงานก็ให้เขาเรียกว่าไงแฟนๆเป็นระเบียบมากๆครับผมเพราะว่าก็อยู่ในวัดด้วย
อืมอืม อืม
คือก็คนละ feel กับเมื่อวานนะเมื่อวานเป็นงาน Cat T-shirt มาแฟนๆก็แบบโอ้โหมันกับเรามากวันนี้ก็มาในโหมดเรียบร้อยทั้งผมด้วยแล้วก็แฟนๆด้วย
เออ
เมื่อวานก็จะไปเฮลเฮลกันหน่อย
มีเงินทำบุญทำกฐินกันด้วยยังไงฮะ
ใช่จะมีการทำกฐินด้วยครับก็คุณแม่เป็นเจ้าภาพมั้งครับผม
อ่า
อืม
ซึ่งเรื่องกฐินนี้ยังไม่ค่อยรู้ detail เท่าไหร่นะ
อ่าตั้งใจจะไปทอดหรืออะไรยังไงฮะมิวพอจะรู้
อืมอืม
โอ้อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับเดี๋ยวขอถามคุณแม่ก่อนนะครับผม
รายละเอียดไหม อืม อืม
อืมเราเป็นอีกคนนึงเนอะที่แบบทำบุญบ่อยมากเข้าวัดบ่อยมากอืม
ใช่ครับ เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนพอเราได้มาเนี่ยเราก็อยากให้กลับไปด้วยครับเพราะว่า
อืม อืม
จริงๆมีคนขาดแคลนเยอะมากจริง
อืมอืมเป็นอีกหนึ่งคนที่ว่านอกจากทำบุญก็คือสายมูด้วย
ๆอันนี้ถูกต้อง
มูเก่งมากเรามูเก่งมากเลยนะคะ
ก็เวลาทำงานก็ต้องดูแลว่าเอ๊ะวันนี้เราเอาเรื่องอะไรดีนะ
อ่า
<laughs> ก็ไปนั่งดูจะเป็นสีอะไรดีนะ
อ๋อคือเราเชื่อแบบเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่ครับผมก็เพื่อความสบายใจด้วยแล้วก็
เออเออ
challenge ตัวเองด้วย
เออ
แต่ทีม
<laughs> ในการ
เออ
งานบอก
หาชุด
พี่มิวต้องดูตารางสีเลยเหรอคะวันวัน
ดูครับผม
เออ
คือเป็นกาลิกินีนี่คือต้องนี่ก่อนเลี่ยงก่อนเลยจริง
เออเออ
เออ
ๆหลังๆก็เริ่มยันกางเกงในแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงวะเนี่ยอันนี้จริงวะเนี่ย
จริงๆเออ
บางทีมี complete look
อ่า
เออ
สีเขียวก็เขียวยันกางเกงใน
เออ
<laughs> จริงๆ เคยมี
complete look
feel แบบวันนี้ใส่ลืมไหมแล้วใส่ผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเกิดเรื่องอะไรอย่างงี้เคยมีไหม
เมื่อวานตลกเมื่อวานเป็นงาน
เออเออเออ
Cat T-shirt ครับผม
อืม
เราห้ามใส่สีเขียว
อ่า
แล้ว wristband เขาเป็นสีเขียวไง
อ่า
แล้วก็เอาปากกา permanent มาเขียนว่านี่เป็นสีดำนะครับ
เอ้ย
เอาเธอจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
เราใส่ดีแล้วเหรอพี่มิว
ติงตองมากดูติงตองก็น่ารักไม่รู้เหมือนกันเนอะ
อีกแบบหนึ่งเนาะ
เออเอออ่ะนอกจากเรื่องสีเสื้อเชื่อเรื่องอะไรอีกคะ
เออ
ถ้า ก็มันเคยพูดไปแล้วเรื่องแบบตื่นนอนมาแล้ว
อืม
ต้องก้าวขาขวาลงจากเตียงข้างขวาอะไรเงี้ยครับ
อืม
จริงปะเนี่ย
มีลืมบ้างไหม
จริงๆ บางทีก็มีลืมครับผม
เออเออ
มีวันหนึ่งจำได้เลย
เออ
เออ
วันนั้นแบบไปถ่ายซีรีส์
อืม
ต้องถ่าย outdoor
อืม
ฝนตกฟ้าร้องไฟดับถล่มทั้งวันจริงๆ
เออเออ เออ
ลงข้างซ้าย
เออ
หลังจากนี้ก็คือเวลาแบบเวลาตื่นมาใช่ไหมครับเราก็จะแบบแหย่ขาขวาไปก่อน <laughs> เวลาลงก็จะ
<laughs> ทิ้งไว้ก่อน
ก็ได้แอะลงไปพอดีใช่ใช่
ทิ้งไว้ก่อนนิดนึงเออเออเออ
หรือบางทีแบบกิ้ง เหมือนเรานอนแบบเรานอนจบที่ข้างซ้ายไง
เออ เออ
ก็เหมือนมือ <laughs> ลงข้างขวาอะไรเงี้ย
เออ อ่ะหลังจากนี้ค่ะมีงานอะไรให้ได้ติดตามอีกคะพี่มิว
ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิล2ครับผมซิงเกิล 2นี่น่าจะปล่อยมาช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกาประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีงาน
อืม อืม
fansign ของ Golden Ticket ของซิงเกิล
อืม
อืม
อัลบั้มแรกครับผมก็ตอนนี้ก็ผลิตใกล้ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะแจกจ่ายให้กับแฟนๆครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี Golden Ticket ด้วยก็ลุ้นกันว่าใครจะได้มา
อืม
fansign กับผมครับผม
อืมอันนี้เป็นความพิเศษที่แบบรอให้แฟนๆ
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพฤศจิกามันจะมี Cat Expo
อืม
ก็จะได้ขึ้นเวทีเหมือน Cat T-shirt เนี่ยนะครับแต่ว่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นด้วยครับ
อืม เออเรื่องละครซีรีส์อะไรอย่างงี้นอกจากพันไทยแล้วมีเรื่องอื่นติดต่อมาบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็จะเป็น6ฉาก6ฉากนี้ไปออกทุกอาทิตย์เลย
เออ
อ่า
ก็น่าจะยาวๆไปแล้วถึงปลายปีครับผมเพราะเดี๋ยวจะไปถ่ายใหม่ละ
เออ อืม
อืม
ส่วน
ขายขำไปแล้วเนาะ
ใช่ส่วนซีรีส์เรื่องอื่นก็หรือว่าละครเนี่ยก็ต้องรอทางเขาประกาศก่อนแล้วกันยังอาจจะบอกอะไรได้
อ่า อ่ะแต่บอกแสดงว่า
แต่เ
ไม่มาก
มี
แต่จะมีแล้ว
ราโป๊ะไปแล้วนะคราวที่แล้วอะ
อ่าล่าสุด
อันนี้โป๊อะไรอ่ะ
เอาเราพูดชื่อช่องไปแล้วอะ
อ้าวล่าสุดู
ผมไม่ได้พ ด
อ่าใครพูด
พี่พี่นักข่าวเป็นคนพูดเองผมก็แบบไม่ยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอออ่ะรอลุ้น
ยังไม่รู้เหมือนกันรอลุ้นครับผม
อืมอืมโอเค
อ่าโอเ
โอเค
ขอบคุณ
ค
ค่
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ะ